กลับมาช่วงนี้คุณผู้ชมค่ะมีโอกาสเปิดม่านหมอลำ
จ้า
ค่ะ
ต้อนรับคณะศิลปินภูไทย
ค่ะ
อืม
ที่บอกเลยว่าตอนนี้เขากำลังส่งไม้ต่อ
ค่ะ
จากรุ่นพ่อสู่รุ่นลูกนะคะและในช่วงนี้ต้องขอต้อนรับพ่อวีกับน้องมาร์คค่ะสวัสดี
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อ มาค่ะ
เชิญค่ะเชิ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ญ
โอ
เซิร์ชเซิร์ช
สวัสดีครับ
นี
เซิ
้ย
ร์ช
สวัสดีคร่ับ
ค่ะ โตจริงนี่คือรอคักเนาะพ่อ
ค่ะ
ครับ
อากราบสวัสดีค่ะน้องมาร์ค
โอ้ตายแล้ว
พ่ออยู่นี่พ่ออยู่นี่ค่ะ
อ๋อเหรอใกล้ชิดเกินไป
เอ
โอ้
จักรีน
อ
ค่ะว่าแล้วนะคะหนูขอสัมผัสโอ้คุณพ่อ
เออ
สะดุดตา
ครับ
สะดุดตาเลยค่ะ
เลย โอ
ค่ะ
ครับ
้
พ่อคะคืออหย่างอยู่ที่คออ๋อบอบอรออยู่แล้วค่ะค่ะอะไรอยู่ที่คอคุณพ่อคะเออคืออหย่างคะพ่อ
พอรอติ ครับ โอ้โห นึกว่าสะดุดตาตรงไหนอันนี้คือพระศิวลี
อ๋อโซน
อืม
พระศิวลีครับพระศิวลี
ค่ะพ่อพระศิวลีใช่ไหมคะโอ
ศิวลี
ครับ
้ค่ะ
มีท่านมีพุทธคุณยังไงคะ
ค่ะซอยอหย่างเนาะคะ
คือตั้งแต่พ่อตั้งวงขึ้นมา
อืม
ค่ะ
ก็หลายปีก็ดีพอดีได้ไปแสดงที่วัดทุ่งกุลาเฉลิมราชที่เกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ด
อ๋อที่
ค่ะ
พอดีหลวงปู่ต้นบุญ
ร้อยเอ็ดค่ะ
ค่ะ
อืม
ท่านมามองเห็นวงเราว่าเออ มันเป็นวงที่กำลังเจริญเติบโต
ค่ะ
อ๋อ
ท่านบอกว่าเออ วีรพงษ์ หลวงปู่มีพระองค์หนึ่งที่คนจะบูชาและ
อ่า
หลวงปู่ไม่ไม่ให้หลวงปู่จะมอบให้วีรพงษ์
ค่ะ ค่ะ
ถ้าวีรพงษ์มีพระองค์นี้แหละวีรพงษ์จะไม่ได้อยู่บ้าน
โอ้ย
อ้าว
ฮะแล้วคุณจะไปไหน
วีรพงษ์จะได้ออกแสดงตลอดทุกวันทุก
อ๋
โอ้โห
วันทุกวันมีงานตลอดเลย
คือสีดังเลย
อ
ครับ
บ่ค่ะ
พอได้พระองค์นี้มา
ค่ะ
จ้ะ
อยู่น้ำ
ค่ะ อืม
งานเป็นร้อยแปดสิบ
หุย
ค่ะ
คิวงาน
แล้วแล้วพ่อ
นี่ไง
ขนลุกเลย
งงไหมคะภาษาอีสานบอกงืดอยู่บ่ค่ะมันมาจาก
เงืด
โอ
ไหนจังใสมัน้งืดแทนออก
เงืดครับจากร้อยยี่สิบงาน
โอ้ ค่ะ
หรือว่าร้อยสองงาน
ค่ะ
ช่วงนั้นพอได้เพิ่นมาอยู่น้ำปุ๊บร้อยแปดสิบคิวงาน
โอ้โหปังแทนอ
อืมปังไม่ไหวแล้วที่อยู่ใน
ครับ
อ่ะ
มือของเรือนขวัญนี่คืออะไรคะ
ค่ะอุ้ย
นอกจากที่คอยังมีพวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยค่ะคุณพ่อค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ มาเป็นแบบของ
ครับ
สร้อย
ขลังเลย
เป็น
เลย
ค่ะพ่อมันคืออหย่าง
สร้อยเลยค่ะ
ครับ
เนี่ยค่ะ
อันนี้ก็คือพระ
อธิบายแน่จ้า
พระที่นะครับหลายๆองค์ที่
ปังๆเลยค่ะโซ่กองเลยค่ะพ่อ อ่า
ไปแสดงวัดนั้นวัดนี้ที่
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้น้องมากแบบคือให้พ่อเนี่ย
ครูบาอาจารย์พระอาจารย์ที่เพิ่นให้ครับ
อ่า
ก็ได้ค่ะอ่าแล้วพ่อก็เล่าไปด้วยค่ะ
อันนี้ก็คือพกติดตัวไปทุก
นี่อ่ะ
ครับ
ทุกที่เลยใช่
อ่า
ครับแต่แต่แต่องค์องค์แต่ใต้เนี่ยนะ
ไหมคะเวลาที่เรามีงานโชว์งานแสดง
ค่ะ
ครับองค์แต่ใต้เนี่ย
ค่ะ
องค์ล่างองค์ล่าง
จะไปแสดงที่ไหนถ้า
ค่ะ
เรามีขันห้าหรือว่าขันแปดไปบูชา
อ๋อ
อ่า
ปุ๊บ ฟ้าเสียบ่มีฝนเสียบ่มี
หร
อ๋อห้ามฟ้า
ครับสว่างเลยครับ
อ
ห้ามฟ้า
อ่
องค์นี้
ห้ามฝนบ่ค่ะ
ครับห้ามฟ้าห้าม
า
หนูหนูขอเบิ่งหน่อยค่ะพายอหย่างเนาะ
ฝนเลย
อ๋อ
หนูจับได้อยู่บ่โอ้โห
ครับ
พ่อจ๋าแล้วเดินทางบ่อยแล้วแบบเนี้ยก็ต้องมีแบบว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเหมือนกัน
อุ้ยปฏิโทนี่ขลังอยู่เด้อ ค่ะ อืม
ใช่
อยู่ในสร้อยคอนี้บ้างไหมคะ
ครับอยู่ในสร้อยคอครับตัวนี้ด้วยครับ
อ๋
ค่ะ
อ่
ตรงนี้ด้วย
อแคล้วคลาด
า
ค่ะ
ปลอดภัยเดินทาง
ครับ
ค่ะ
ปลอดภัย
ครับ
ใช่ค่ะ
พ่อค่ะก่อนหน้านี้หนูเห็น
อ๋อ
ค่ะ
พ่อแบบเดินสายไปเฮ็ดบุญนั่นค่ะ
อืม จ้ะ
เฮ็ดอีหยังค่ะพิธีไหว้อีหยังเหรอคะเราเราให้หนูฟังหน่อยค่ะตะเวนเฮ็ดบุญนั่นค่ะ
ก็ตะเวนเฮ็ดบุญก็สิไป
อืม
วัดนั่นวัดนี่คือเฮาไปทำบุญ
อืม
ค่ะ
ที่เราได้มา
อืม
เนาะ
อืม
สาธุสาธุที่เราได้เงินมาปุ๊บได้มาจาก
อืม
ค่ะ
แฟนคลับแฟนเพลงเพิ่นให้มาเจ้า
อืม
ค่ะ
ภาพเจ้าการเพิ่นให้มา
อา
อืม
โบแมนว่าเฮาเสียเอามาใส่แต่เฮาเ
เออ
ค่ะอ๋อนี่ไง
ฮาต้องแบ่งทำบุญ
ๆมีภาพ
จริงพ่อ
เพื่อ
ด้วยเออ
จริง
บุญกุศลที่ในวันข้างหน้าจะเจริญเติบโตไป
ค่ะ
อ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
นะครับ
เป็นผู้รับ
า
อย่างเช่นตัวนี้นะครับอย่างเช่นที่ไป
และเป็นผู้ให้
ค่ะ
ทำบุญตรงนี้จะเป็นที่
อืม
อ่าหนองหานจังหวัดสกลนคร
อ๋อ หนองหาน
ไปขอพรเรื่องลำลำเรื่องปีที่จะถึงเนี้ย
ค่ะ
โอ้ค่ะ
อา
ครับแล้วเรื่องผาแดงนางไอ่
อ
เป็น
อ๋อผาแดง
า
ตำนาน
นางอาย มันเป็นตำนานค่ะอืม
มันเป็นตำนานมากนะครับที่หนองหานเมืองอุดรเนี่ยจะเป็นตำนานเรื่องผาแดงนางไอ่เ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ขาเลยพาศิลปินเนี่ยพระเอกนางเอกเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
ไปขอขมาว่าจะแสดงเรื่องผาแดงนางไอ่
อ
อย่าให้ได้มีอุป
อ๋อ
า
สรรค
ค่ะ
เดินทางไปสายแคล้วคลาดปลอดภัยไม่มีอะไรมาแลกนะครับ
อืม
เอ
ค่ะ
เขาบอกท่านอย่างเงี้ย
อ
ไม่มีอะไรมาแลกเปลี่ยน
ค่ะ
เห็นไหม
คือเรามาขออย่างเดียว
อ๋อ
เรามาขอแล้วเอาไปแสดงไม่ได้เอาไปลบหลู่
เออ อ
อ๋อ
ค่ะ มันคือปังจั่งซี้เนาะ
า
ค่ะ
นี่ก็คือเรื่องราวที่มาของการเป็นสายมูเตลู
ค่ะอืม
จ้ะ
อะจากพ่อวีเราขยับมาคุยกับน้องมาร์คกันบ้างดีกว่า
ค่ะ อา น้องมาร์ค
เห็นว่าน้องมาร์คเนี่ยก่อนหน้านี้เขารับราชการเป็นครูอยู่
อืม
สี่ห้า ปีนะ
ค่ะ
อืม
แล้วเป็นยังไงมายังไงอะคะ ตอนนี้ถึงมาผันตัวเองเป็นศิลปินแบบเต็มตัว
ค่ะ อืม
ก็แต่ก่อนก็เป็นครูก็อ่าพอดีพ่อครับก็แก่แล้ว
ค่ะ
อ
<laughs> ก็เอ
<chuckles> เฒ่าแล้ว
า
อ
เฒ่าแล้ว
แม่นอยู่บ่อ้าย
เท่าเท่าแล้วครับ
อ
เออ
กะ
จักปีนั่นอ้าย
า
สี่หกสี่
หก
โอ๊ย
ปี
ครับ
อา หก
ก็คือ
รออยู่
สิบ
บ่มีคน
รออยู่
อ่าเบิ่งซอยครับน้องสาวกับเฮ็ดธุรกิจส่วนตัวนะครับก็
ค่ะ อ้
อา
เลยว่าเออบ่มีไผมาเบิ่งอ่าวงซอยพอก็เลยได้อ่าอ่ะออกมาดีกว่าครับเพราะมันเป็นธุรกิจของครอบครัว
อ ค่ะ อ้อ
อา
มาซอยพ่อ
จังซี่
เป็นครู
ครับผม
อืม
กับเป็นศิลปินการทำธุรกิจเนี่ย
ค่ะ
อันไหนมันยากกว่ากัน
ค่ะ
ก็ยากคนละแบบครับ
อืม
งานครูยากแบบไหน
<laughs> ก็ยากเกี่ยวกับเอ่อ
สู้กับนักเรียน <laughs> ค่ะ
ครับเด็กเงี้ยครับผม อ่าส่วนหมออ่ามาหมอลำก็
อา
ยากกับหมอลำ <laughs> ก็จะเป็นคนละแบบก็คืออ่ารุ่นใหญ่ขึ้นมาหน่อย
ค่ะ
อ
อืม
ครับผมก็ครับ
า
อ๋อ
ประมาณนี้
มันก็มีความยากและมีความแตกต่างแต่ก็
เออ
ค่ะ
ทำได้
ครับ
อ
อืม
เรามีความสามารถอยู่แล้ววงนี้
า
และที่สำคัญพ่อช่วงนี้เขาเปิดวงกันเยอะเลยนะคะ
ค่ะ เปิดฤดูกาล
ใช่
เจ็ดตุลานี้เราก็จะเปิดวงอย่างเป็นทางการแล้วเหมือนกันเรา
เนาะ ค่ะ
เออ
มีอะไรใหม่ เรามีอะไรเด็ดบ้างพ่อ
ค่ะ
พ่อบอกแฟนๆหน่อยค่ะ
บอกไปมาก
อืม
เอ้ย
ค่ะ
ครับผมก็อ่าฤดูกาลนี้เราก็
ค่ะ
ค่ะ อาเจ้าเล่าเลยค่ะ
<laughs> ครับโชว์อลังการครับ
อืม
ค่ะ
ทีนี้ครับโชว์อลังการแล้วก็ทุ่มทุนสร้างนะครับมีโชว์เกี่ยวกับอ่าลำเรื่องต่อกรนะครับ
ค่ะ
อืม
โชว์เกี่ยวกับวัฒนธรรม
อืม
ค่ะ
ของคนภูไทยนะครับ
อืม
อืม
วัฒนธรรมแล้วก็โชว์พิธีเปิดโชว์เปิดของอ่าวงครับที่
ค่ะอืม
อืม
ทุ่มทุนสร้างนะครับผมอยากให้พี่น้องมารับชมกันนะครับวันที่
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เจ็ดตุลานี้ครับผม
อืม
จัดเต็มแน่นอน เจ็ดตุลาคม่นี้ได้
ใช
ครับ
รับชมกันอย่างแน่นอนนะจ๊
ค่ะ
อาว่าแล้วค่ะ
ะ
ถึงเวลาแล้วค่ะ
จ้
ค่ะ
ปิดท้ายเด้อค่ะ
า
เดี๋ยวสิได้เบิ่ง
อืม
อา
โชว์พ่อลูกแน่นอนนะคะ เป็นแบบช่อลูกพ่อใหญ่พ่อวีนะคะ
อา
กับลูกมาร์คค่ะ โชว์ด้วยกันนะคะ กับเพลงชื่อว่าชีวิตวีรพง
โอ
โอ
ษ์ มัน้สิ้เป็นจังใสเด้อค่ะ เดี๋ยวเบิงไปเด้อ ไปเด้อค่ะ เต็มทีเลย
ค่ะ
ค่ะเชิญค่ะ
ค่ะ เอาละค่ะโซ่ เชิญเลยค่ะ
เจ็ดตุลาพอกันครับ กับศิลปินภูไทยเต็มรูปแบบนะครับรายการโชว์รายการล่ำเรื่องนะครับเป็นใหม่หมดเลยนะครับ เฮ้เฮ้ ลำเรื่องผาแดงนะครับเจ็ดตุลาพอกัน ชมฟรีไลฟ์สดนะครับ เชอะ
จากดอกหญ้า เกิดอยู่แก่ขันนา มาเป็นดอกหญ้า ปักใจกลางใจแฟน จากแสงหิ่งห้อย ลอยลิบยามราตรีอ่อนแรง เกิดเป็นดาวเผาแสงส่องประกายในหัวใจแฟน
จากความฝัน ที่ไกลเกินเอื้อมเหลือแสน ย้อนน้ำใจแฟน หักแพงอย่างถึงฝั่งฝัน ท่านแฟนบ่อยู่ซอยสู่ชาตินี้คงสิ้นหวัง จะเดินตามหอยฝัน หัวใจได้ดังวันนี้ จากบักลำสร้างตัดผมคนในไทยนาโนนกดพ้นแกนได้มาแอนโอลองไฟส่องหน้าฟ้ากลอนย้อนพี่น้องหนุนสูงวีระพงษ์ตัดสันคงตัดผม กุญแจหน้าเกลือบุญเหลือหลุนกุศลเข้าปังกรดลใจให้พี่น้องบ่เหมือนหน้านายสัง กลับงามจากใจวีระพงศ์ผมขอขอบคุณขอบคุณเด้อครับ จากเสียเอาอีหยังทดแทนน้ำใจของแฟนนอกจากเสียงแคนเสียงลำกับสิบนิ้ววีระพงศ์ตอนนั้นกราบขอบคุณอีกครั้งทุกกำลังใจให้มา จากดอกหญ้าแก่คณะหน้าตำมายืนลำอยู่ห่างคือฟันไว้แต่เยา ปลื้มหัวใจจากแม่นผมสีเบากับแฟนว่าแนวใดมันตื่นตันหัวใจเกินสิบรรลายนั้น มีวันนี้ได้เป็นวีระพงศ์ความงูทุกทีกะย้อนมีพี่น้องขออยู่ซอยเชียร์ความเอื้อเฟื้อแฟนมีต่อวีระพงศ์ขอบพระคุณหลายหลาย จากหัวใจ
จากหัวใจ
ชายคนนี้เออเออเออ เจ็ดตุลาพอกันเด้อพี่น้องเด้อ ไลฟ์สดส่งฟรีทั่วโลกครับ เปิดฤดูกาล